ขอบอกเลยครับ เป็นถนนเส้นที่ดีมากอะ แต่มันอยู่ในป่าเลยอะ แล้ว กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่าจะลองหา GPS ดูอีกรอบนึง ไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนี้ โอเค ลุย ตอนนี้บัวขาวอยู่นะบัวขาวอยู่ ลองมาลุ้นกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 10-20 นาทีบัวขาวจะออกมาเจอผมไหม ถ้าไม่ได้รูปคู่นะ ผมถ่ายกระช้างก็ได้ <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมนัดคนไว้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องเจอนะ ไม่อยากจะโม้ มาแอบดูข้างหลังอีก สวัสดีครับชื่ออะไรเราอ่ะ ฮะ ชื่ออะไรครับ ร้อนไหมลูก
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับ บันทึกของคนบ้านะฮะ <laughs> แว้นคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป เที่ยวชม หาคนคนหนึ่งเป็นผู้ชายในดวงใจของผมเลย ผมไม่ใช่ไม้ป่าเดียวกันนะ แต่ว่า ผมเห็นเขาเป็นเน็ตไอดอลอ่ะ เป็นคนที่สร้างวิถีชีวิต สร้างความคิดเป็นแรงบันดาลใจ เขาเป็นโจรครับ เขาชื่อโจนจันได เขาเป็นมหาโจร เราจะไปที่ซ่องโจรของเขานะครับ ไปดูบ้านดิน ผมจะไปดูบ้านดิน อย่าพูดมากครับ เดี๋ยวจะเสียอาการ <laughs> ค่อนข้างคึก <laughs> ลุย สวัสดีครับ ตอนนี้นะเราอยู่บนถนนเส้นจะไปแม่แตงอีกแล้ว จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือน่าจะไปหาพี่โจนจันไดนะฮะ แต่ไม่รู้จะเจอไหม จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้โทรนัดด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วโทรนัดได้ไหม <laughs> ไม่รู้จักเขา เขาก็ไม่รู้จักเรา นะ ถ้ามีโชคนะครับ ถ้าเราดวงดีเราก็จะเจอพี่โจรนะฮะถ้าเราดวงไม่ดีเราก็จะเจอพี่โจร เฮ้ย กูต้องเจอดิ ลุย อยากทราบว่าเฮียโดนนมเฮ้ยเช็ดโอ้ยโอเค
เออ
อยากทราบว่าคุณรู้จักโจนจันไดไหมฮะ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักบัวขาวไหมฮะ
รู้จักค่ะ
โจนจันไดอ่ะคุณไม่รู้จักโจนจันไดอ่ะ
ไม่เคยได้ยินค่ะ
เขาเรียกว่า
ต้องเป็นที่ บ้านเมืองแกน
เมืองแกนอยู่ตรงไหนครับ
เป็น ทางไปเขื่อนแม่งัดค่ะ
คุณไม่รู้จักโจนจันไดนะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ
ไปหาดูค่ะ
ทางด้านผู้นำความคิด
ไป
Alright, alright, alright. Okay, okay.
น้องเบา รู้จักโจนจันไดไหม โอเคครับ คนแถวนี้ก็ไม่รู้จักโจนจันได ไปหาจากไหนวะเนี่ย รู้จักบัวขาวไหม บัวขาวบัวขาว อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อ๋อแต่ไม่รู้จักโจนจันไดเหรอ โอ้เจ็ดไม่เขาไม่รู้จักโจนจันไดกัน โอเคครับลุยครับลุย สอบถามเด็กแถวนี้ดูแล้วฮะ เขาไม่รู้จักพี่โจรนะครับโจนจันไดเขารู้จักโจนจันไดเหรอ โอ้โหจิตวิญญาณแห่งบ้านดินอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ แต่รู้จักบัวขาวนี่นะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าไปหาพี่โจรต้องผ่านบ้านบัวขาวนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเจอบัวขาวไหม ไม่ได้นัดไว้ไม่ได้นัดไว้ด้วยสิ <laughs> ไปไปลุย ต้องบอกครับ GPS พากูไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้แม่งมีแต่ป่าแล้วก็ถนน นะผมว่าเราน่าจะหลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ Long Pai Doo อีกสักนิดนึงนะโอ้ชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นถนนเส้นไหนวะเนี่ย ฟินฟินฟิน ถนนเส้นที่ไม่มีรถเลย เออลุย ขอบอกเลยครับ เป็นถนนเส้นที่ดีมากอะ แต่มันอยู่ในป่าเลยอะ แล้ว กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่าจะลองหา GPS ดูอีกรอบนึงไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนี้ โอเคลุย พี่รู้จักโจนจันไดไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
เหรอฮะ
ครับผม
บัวขาวบัวขาวอ่ะ
อ๋อบัวขาวไปทางนี้ครับ
ไปทางนี้อีกไกลไหมฮะ
ก็ประมาณ 5 กิโลประมาณนะครับ
5 กิโล
ครับผม
ตรงไปอย่างเดียวเลย
ตรงไปถึงวัดปะจี้
บัตจี้
วัดปะจี้ปุ๊บ เราก็เลี้ยวซ้ายข้ามขัว แล้วมันจะมีป้ายบอกเลยว่าไปค่ายบัวขาว
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวซ้ายใช่ไหม
เออไปอีกไกลเนี่ยครับเดี๋ยวไปกับผมก็ได้
ไปไกล
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไปกับผม
ครับ เดี๋ยวผมไป
โอเคครับโอ้ยน่ารักมากครับ แล้วไม่รู้จักโจนจันไดเหรอฮะ
ก็ พอรู้อยู่
ไล่พันพัน
ว่า
ไล่พันพัน
ไร่พันพัน
สร้างบ้านดิน
นี่ บ้านดินใช่ไหมครับ
บ้านดินบ้านดิน
เออบ้านดิน
รู้จักไหม
รู้ครับ
มันต้องผ่าน
ผ่านบัวขาว
บัวขาวก่อนแล้วไปถึงพันพัน
ครับ ครับผม
ใช่แล้วผมอันนี้ไปออกไหนครับ
อันนี้ไปออกไอ้แม่แตงอำเภอแม่แตงครับ
แม่แตง โอ้ครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมตามไปครับผมมากครับ
ครับครับเดี๋ยวผมไปส่ง
<laughs> คนแถวนี้ไม่รู้จักบ้านดิน คนแถวนี้ไม่รู้จักโจนจันไดอันนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากนะแต่เขารู้จักบัวขาวนะ โอเคมีพี่คนหนึ่งครับเขาจะพาไปชี้เส้นทางนะอันนี้ส่งมาใคร เราจะออกไปทางเนี้ยไปทางแม่แตงนะ <laughs> ไปโผล่แม่แตงมาซบโอเคเราลุยลุย ข้างหลังครับเราใกล้ถึงบ้านพี่โจรแล้วฮะ ผ่านป้อมยามเมื่อกี้นะฮะหรือเป็นตชดหรือเปล่าไม่แน่ใจกำลังยืนชักว่าวอยู่ฮะ ว่าวจริงๆเลย <laughs> ว่าวนี้มันขึ้นอยู่บนฟ้า เล่นว่าวกันตอนนี้นะแดดเปรี้ยงๆโอ้โหพระเจ้าแล้วเราก็มาถึงนะครับไร่พันพันนะฮะไร่ของพี่โจรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะขี่ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บ้านดินนะบ้านโจรจันไดนะฮะอันนี้น่าเป็น original เลย นะครับทีมงานครับกวนตีนใช่เล่น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปดูกันข้างในดีกว่า เขาบอกว่ามีแผนที่ ของสวนนะฮะเราไปดูแผนที่ของสวน ว้าว สุดยอดและคลาสสิกนะฮะสุดลากมา โอ้นี่ครับบ้านดินจริงๆด้วย โอ้ สวยงามครับสวยงาม ว้าว โอ้มีกาแฟนะครับกาแฟ เดี๋ยวเราไปซดกาแฟกันก่อน ตอนนี้เราอยู่สวนพันพัน สวนพันพันอ้าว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 เมื่อกี้ ยังคุยเจ้าแววนะฮะเจ้าแวว ผมขอสั่งกาแฟได้ไหมครับ เขาวิ่งไปหลังร้านแล้วครับเขาเป็นคนขี้อายมาก <laughs>
รับเฉพาะอาสาครับคนที่ขอมาคอร์สอบรมครับต้องติดต่อ
รับนักศึกษา
อาสาสมัครครับ
อาสาสมัคร
ต้องติดต่อมาล่วงหน้า
เอาล่ะฮะ
ใช่ต้องติดต่อมาล่วงหน้า
แล้ว walk in ได้ไหม
Walk in เราจะไม่รับครับเพราะว่าเราต้อง จัดการให้มีคน
วันนี้จะเจอพี่โจนไหม
ลุงโจไม่อยู่ครับตอนนี้
โอ้เสียดายมากเลย เนี่ย
ลุงโจไม่ค่อยอยู่ครับส่วนใหญ่ลุงโจอยู่ตอนตรงกับช่วงคอร์ส
โอ้ยลุงโจนี่ไอดอลผมเลยเนี่ย
อืม
ผมจริงๆแล้วผมอยากสร้างบ้านดินมากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ แล้วผมจะได้กินกาแฟผมไหม อันนี้เป็น
กำลังทำอยู่ครับ
drip หรือว่าเป็นอะไรนะ
เป็นดริปหมดเลยครับ
drip หมดเลยใช่ไหม
ครับ
เอาแบบไม่ drip ได้ไหม
ที่นี่มีแค่ดริปครับ
เขาทำกาแฟ drip นะฮะ กาแฟที่นี่อร่อยมาก <laughs> มึงยังไม่ได้กินมึงยังไม่ได้กิน <laughs> ใจเย็น อันนี้ผมสามารถไปทำอะไรได้บ้างแถวนี้
เดินชมได้เลยครับมีแผนที่ด้านหน้าประตูครับเดินเดินชมดูได้
เดินชม เนี่ยผมเดินไปข้างหลังอะ
ใช่ครับ
เขาไล่มา
สุดที่คอกวัวด้านหลัง
ไม่ด้านหลังตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่าพี่อันนี้ด้านหลังพี่ไปด้านหน้า
อ่า
เฮ้ยผมไปด้านหลังตรงนี้อีกเขาก็บอกว่าพี่ตรงนี้ด้านหลังไปด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้าแล้วครับถึงแล้วครับอืม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินกัน <laughs> จบ สุดยอดสวัสดีครับดิ คนนี้สุดยอดมากฮะเป็นผู้ชายที่สุดยอดมาก นี่ฮะตอนนี้เรามานั่งกินคุกกี้เนยถั่ว นะเขาบอกว่าคุกกี้อะไรช็อกโกแลตไหมน่าจะอร่อย แข็ง แข็ง เดี๋ยวสักพักเดียวเราจะไปเดินเล่นกันนะ มันมีสาวด้วยมีสาวด้วย แท้แน่ ไม่ละลายในปาก มีแฟลชด้วยมีแฟลชมาตรง นี่ฮะลุงโจ <laughs> ลุงโจหรือคุณโจนจันไดไม่อยู่นะฮะ เขาน่าจะไปชุมพรอะไรเงี้ยไปทำโครงการอะไรกสิกรรมต่างๆของเขานะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำการสำรวจ พื้นที่ นี่บ้านดิน นี่คือบ้านดินครับโอ้ยกดลงกวงช่วง นี่คือบ้านดินนะฮะจะมีฐานล่างเป็นซีเมนต์ก่อนนะ ก็เป็นบ้านดินจริงๆนี่ ว้าว มีความรู้สึกคล้ายอิฐเลยเนาะโอ้ข้างบนน่าจะเป็นครอป นะฮะข้างบนน่าจะเป็นครอปไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่จะเป็นชั้น2นะ บ้านดินที่เป็นชั้น2บ้านดินก็จะเลื่อนๆหน่อยจะมีการแตกร้าวบ้างเป็นบางจุดนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นสบู่ไหม อันนี้เขาขึ้นมาได้ไหมวะ อันนี้เหมือนสบู่นะ สบู่ อันนี้นะทางด้านซ้ายจะเป็นห้องสมุดนะ เช็ด เป็นความรู้สึก ที่กึ่งๆเหมือนกับกลายเป็น มันไม่ใช่ศูนย์การเรียนรู้ ยังไม่มีความติดมันเหมือนเป็นสิ่งที่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปละ แต่มันก็ยังมีความรู้แฝงอยู่ กับดิน นี่คือบ้านดิน ผิวสัมผัสเหมือนปูนนะ ผิวสัมผัสเหมือนปูน มีความหยาบ นี่ก็จะน่าจะเป็นบ้านพักอีกบ้านหลังอีกหลังนึง ด้านบน จะมีหลังคากันความร้อน จะเป็นขอบไม้นะฮะขอบไม้ที่อยู่ด้านบน ปัญหาส่วนใหญ่ที่ขอบไม้จะเจอก็น่าจะเป็นพวกปลวก นะจากที่ดูในห้องน้ำตรงนั้นจะมีปลวกอยู่ แล้วก็ด้านบนจะมีการชะล้าง ของพวกความชื้น อันนี้อาจจะต้องเป็นปัญหาของบ้านนี้ที่ต้องแก้ไข แล้วอ้าว เรามาดูสนามบาสกันดีกว่า นะสนามบาสที่นี่นะฮะ ไม่มีพื้นปูนนะ <laughs> เป็นพื้นธรรมดานะครับ ด้านซ้ายเรา ข้างบนมีพัดลมด้วย เราเข้าไปดู นี่น่าจะเป็นอาคารหลังใหม่ ที่เขากำลังสร้างอยู่นะฮะ ก็จะมี basement เป็นฟลอร์ที่เป็นอ๋อน่าจะเป็นห้องสำหรับเรียนรู้นะครับในการสร้างบ้านดิน ความรู้สึกเข้ามาในห้องนะฮะเย็นครับ โอ้เย็นเลยอ่ะเย็นเลยจริงๆเพราะว่ามีช่องระบายลมนะฮะ มีช่องลม ออกมาตรงนี้อันนั้นคือห้องน้ำ มีการรับแสงจากด้านนอกจากขวดแก้ว น่าจะเป็นประสานกันของครบนะฮะ ด้านบนก็เป็นชั้นลอย มีมุ้งครับมีมุ้ง แสดงว่านี่ที่นี่เป็นบ้านพักของใครสักคน อาจจะเป็นของทีมงานนะฮะ โอ้นี่คือห้องบันได นี่บันไดขึ้นชั้นสองนะฮะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวเราจะไม่ขึ้นไปนะครับ นี่คือดินนะครับ มีความแข็งแข็งมาก ผมพยายามใช้นิ้วของผมขูดไปแล้ว จะเป็นแผลซับเปล่าๆอย่าลองเลย ด้านบนนะ แต่ส่วนใหญ่ปัญหาของบ้านดินคือด้านบนนะครับ นี่คืออิฐบล็อกนะครับอันนั้นคือดินนะฮะดินที่เขาสร้างมาเป็นอิฐบล็อก โอ้มีความแข็งมากครับ ลองฟังเสียงแล้วมันเสียงจะตันๆหน่อยมีความหนัก โอ้โหได้ยินเสียงนะฮะ เสียงค่อนข้างตันมาก อันนี้น่าจะเป็นการเป็นส่วนของการสร้างบ้านดินการทำคาน นะมีการวางคาน อันนี้น่าจะเป็นห้องเรียนนะครับน่าจะเป็นห้องเรียน อ๋อใช่เลยเนี่ย มีดินตรงนี้นะฮะเอาน้ำมาผสม นะครับแล้วก็มาสร้างอิฐบล็อกอย่างนี้ สร้างเสาขึ้นคาน หลักการทำบ้านดิน นี่คือห้องเรียนครับ นี่คือบ้านดินครับที่มีชั้น2ด้วย ดูชั้น2นะจะเป็นบ้านไม้นะครับเพราะว่าหนึ่งใช้วัตถุที่เบากว่า ตอนนี้ครับอยู่ในเรือนเพาะชำ เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เป็นผักกาดนะครับเป็นผักหน้าหนาวนะฮะ มีหลังคาด้วยนะ สวยงามครับสวยงามเป็นเรือนเพาะชำเล็กๆโอ้นะฮะมีแปลงที่ใช้ดินนะฮะใช้ดิน โอ้สร้างจากดิน แล้วสร้างจากดินอย่างนี้มันไม่เซาะเหรอครับความชื้นมันไม่เซาะเหรอครับ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
หรอมันใช้ได้ประมาณสักกี่ปีได้
กี่ปีก็น่าจะอยู่ ก็นี่เข้าปีที่สองนะครับ
ปีที่สองอันเนี้ยนะ
ครับ
ใช้ได้ถึง2 ปีเลยเหรอ โอ
2 ปีครั้บ
อลังการเว้ย
น่า 2-3 ปีก็น่าได้อยู่
อันนี้สมมติถ้าตากดินเนี่ยหรือว่าทำอิฐบล็อกเนี่ยต้องใช้ วัตถุดิบอะไรบ้างครับ
แกลบกับดินครับ
แกลบกับดินสองอย่างเลย
แล้วก็น้ำอะ
แล้วก็น้ำ หรือต้องตากดินไว้ให้มันแห้งกลางเลยครับ
ไม่ครับก็แช่น้ำให้เป็นขี้โคลนนะครับ
ให้เป็นขี้โคลน
แล้วก็ย่ำให้มันกลายเป็นขี้โคลนนะแล้วก็ผสมกับแกลบลงไปครับ
อ๋อแล้วก็มาสร้างบล็อก
แล้วก็ทำใส่ในบล็อกฮะ
ความยาวประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ความหนาของมันก็อยู่ประมาณ10 เซนนะฮะความกว้าง20นะฮะความยาวมัน40 เซนฮะ
20 คูณ 40ว่างั้น
อ่าใช่ครับ
หนา 10 เซน
หนา10 เซนฮะ
โอ้น่าสนใจอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเต๋าครับ
ชื่อเต่าผมชื่อวิทย์นะยินดีที่ได้รู้จัก
ครับผมพี่
ดูแล้วผมชอบแนวคุณมากเลยอ่ะ
อืม ทำไมอะพี่
ฮะ
ทำไมล่ะครับพี่
ดูแล้วน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
อ้าวเหรอพี่ปกติคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเหรอพี่
<laughs> ใช่ประมาณนั้น ดูแล้วแบบ เขาเรียกอะไรดีอะ <laughs> ประมาณนั้นอะ
ส่วนใหญ่
เหรอพี่โจอยู่นู่นเหรอ
ก็อยู่ไปก็ไปบ้างครับไปที่นู่น
เสียดายไม่เสียดายมาไม่เจอ
<laughs>
เนี่ยผมน่าจะโทรนัดก่อน
อืม
<laughs> แม่พูดยังไงโทรนัดแล้วจะเจอตัวได้ง่าย
ครับตารางเขาเป็นปีครับ
ๆเหรอ พี่โจนี่แกเป็นคนยังไงอะ
ทุกคน ง่ายๆสบายๆครับ
สบายสบายเหรอในความคิดคุณว่าเขาติดไหม
ก็มีความคิดอยู่นะฮะ
นะ ผมดูคุณผมยังรู้สึกว่าคุณติดเลยอะ มากใช่ไหม <laughs> นั่งคุยกับคุณเต่าต่อดีกว่า นี่
นี่พี่ไลฟ์สดเลยเนี่ย
ไม่ไลฟ์สดเขาเรียกว่า
อัดวิดีโอไป
บันทึกของคนบ้า
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์ครับของโจนจันได เข้าไปแล้ว ว้าว นี่คือศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์ของโจนจันไดนะครับ ที่เขาเก็บไปนะฮะเชียร์ green corn นะ sesame ต่างๆนานาครับ ว้าวมีเปิดไฟด้วย <laughs> สวยงามครับ นี่ฮะ โหมีความรู้สึกครับความรู้สึกข้างนอกกับข้างในต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือเย็นมากข้างในนี่เย็นมาก ทั้งที่อยู่ในฟีลลิ่งเดียวกันอยู่ในอาณาเขตเดียวกันแต่พอเข้ามาในบ้านดิน ความรู้สึกคือเย็นมากๆนะดูด้านบน อันนั้นคือคล้ายๆเป็นฟลอร์ที่2นะครับมีการใช้เหล็กนะอันนี้น่าจะเป็นยุคปรับปรุงละก่อนหน้านี้น่าจะใช้ไม้นะฮะ พี่เต๋าของเราครับพี่เต๋าของเรา เป็นผู้ชายที่เท่มากครับ ก่อนหน้านี้ผมยังไม่ตัดผมนะ
เอาเลย
คุณอะเจอคุณ เจอคุณหรือเจอเราอาจจะโดนจับได้ทั้งคู่
เข้ามาทำรัง
อันนี้คือห้องเย็นนะฮะ
ตู้เย็นเก็บเมล็ดพันธุ์ครับพี่
เก็บเมล็ดพันธุ์นี่คือตู้เย็นอ๋อมีตู้เย็นเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วย อ๋อเพราะเมล็ดพันธุ์บางเมล็ดที่ต้องใช้ความเย็นนะอุณหภูมิ
เราเก็บเป็นอยู่เป็นปีพี่
อ๋อ
แจกมาเป็นปีพี่
แจกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ มีเมล็ดพันธุ์แคคตัสบ้างไหม
ไม่มีพี่พี่มีไหมพันธุ์สีเขาเรียกอะไรวะ แคคตัสพันธุ์เมาอ่ะ
พันธุ์ไหน
พันธุ์ที่มันเมาได้เขาว่า
อ๋อมี
มีด้วย
สายเดียวกันจากที่ดูแล้วน่าจะเป็นสายเดียวกัน
อันนี้ผักกาดชาวบ้าน
อันนี้ข้างบนขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ดีครับพี่ไม่มีอะไรพี่มีคนพักอยู่พี่
อ๋อมีคนพักอ่ะ
ใช่ครับ
นอนอยู่ไหม
ไม่ได้นอนอยู่พี่
อ๋อ
เป็นที่พัก
อันนี้เป็นที่เมล็ดพันธุ์นะครับผักแล้วก็ผลดอกไม้ผลไม้ นะครับเขาทำการแจกเมล็ดพันธุ์นะฮะเพื่อทำไมต้องมีการแจกเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์ต่างๆมันโดนอิทธิพลจากที่อื่นมากระทบทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราอ่ะที่เป็นถิ่นดั้งเดิมอ่ะมันสูญหายไปหรือเขาเรียกว่าสูญพันธุ์เมล็ดพันธุ์สูญพันธุ์ จริงๆแล้วเรามีเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นไม้ท้องถิ่น ที่ดีและมีประโยชน์ที่สามารถกินไปได้แต่เราโดนเมล็ดพันธุ์ของอุตสาหกรรมมาทำให้พวกมันหายไป นะครับ เป็นคล้ายๆเมล็ดพันธุ์ที่ตัดต่อ GMO ตัดต่อพันธุกรรม นะทำให้มันหายไปทำให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่บางครั้ง เมล็ดพันธุ์ของบ้านๆเราอ่ะก็มีของที่ดีอยู่แล้วนะ มันก็จะสูญพันธุ์ไป ดูครับนี่ความสวยงาม ที่ผมชอบคือดินนะนี่คือ ความพิเศษของบ้านดิน ความพิเศษของบ้านดินคือเข้ามาแล้วมันเย็นมาก นะข้างนอกเนี่ยผมเดินออกไปแล้วผมรู้สึกร้อนแต่ข้างในนี้เย็นมากเลย นะครับนี่ บันไดครับบันไดเมล็ดพันธุ์ <laughs> บันไดเมล็ดพันธุ์ นี่ฮะอันนี้ก็คือซองเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับที่สามารถลงทะเบียนแล้วมาขอเมล็ดพันธุ์ได้นะฮะเราก็จะส่งไปส่งเมล็ดพันธุ์ไป นะครับ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดครับ
เพิ่งมาสั่งวันเนี้ย
โยกไปโควต้าอาทิตย์หน้านี่
อ๋อฉันจะใส่แชมพูฉันอยากเอาแชมพูออก
อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้ย้อมใบสักครับ
ย้อมใบสัก
ย้อมผ้าจากใบสักครับ
ย้อมผ้าจากใบสัก โอ้ได้ด้วยเหรอ
ได้สีเทา
อ๋อย้อมผ้าจากใบสักจะได้สีเทา
ใช่กับสีน้ำตาล
อืม
แค่ตัวมันเองจะเป็นสีชมพู
แกน้ำผึ้งกับหัวงาเราก็ไม่ต้องเพิ่มเราเอาแค่แชมพู
ครับวันนี้บ้านดินก็ถือว่า ได้ความรู้บ้างนะ <laughs> ได้ความรู้เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป หาบัวขาวกันต่อนะผมนัดกับบัวขาวไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาแกสักหน่อยนะไม่รู้ว่าอยู่เปล่า <laughs> นัดภาษาอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวทางขากลับนะเราจะ ไป ไล่บัวขาว ค่ายใหม่ที่ อยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ใกล้ๆบ้านโจรนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านโจร เมื่อกี้ถามเขาครับ ถ้าสูบบุหรี่บนนี้ได้ไหมสูบบุหรี่ในร้านได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ครับรบกวนแขกท่านอื่นฮะ <laughs> กูเป็นมีแขกคนเดียว <laughs> ตอนนี้บัวขาวอยู่นะบัวขาวอยู่เรามาลุ้นกันนะฮะเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 10-20 นาทีบัวขาวจะออกมาเจอผมไหมผมมีความรู้สึกว่าเขาต้องออกมาเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปคู่กับบัวขาวสักหน่อย นะ ถ้าไม่ได้รูปคู่นะผมถ่ายกับช้างก็ได้ <laughs> โอ้โห บัวขาวตื่นมาตื่นมาลูกตื่นมา ตื่นมาเจอป่าแล้วนะแน่ มีเต่าด้วยมีเต่าด้วย เต่าเต่าเต่า เห็นแบบเห็นแบบเห็นเต่าไหมเต่าไหม เต่าเต่าเจอเต่ากูก็ได้เช็ด เขาบอกว่าลูกค้ากวนตีนเนี่ยบัวขาวเพิ่งเตะเข้าโรงพยาบาลไปอยู่ <laughs> โอ้ดูสิ โล่งครับที่นี่เป็นของเรา เห็นใครไหมเห็นใครเดินอยู่ไหม เห็นใครเดินอยู่ไหม เห็นใครเดินอยู่ไหม หน้าเหมือนพี่บัวเดี๋ยวไปทักทายหน่อยนะ โอ้โหมันบัวขาวตัวเป็นๆ ไปดูเต่าเดี๋ยวเราไปดูเต่า ใช่บัวขาวไหมวะ เฮ้ยดูสิดูสิ น่าจะใช่เว้ยน่าจะใช่ แซบแซบแซบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อันนี้บัวขาวไหมฮะ
ครับผม
ผมขอถ่ายรูปรูปหนึ่งได้ไหม
สองรูปก็ได้ครับ
อะไรนะ
สองรูปก็ได้ครับ
สองรูปงั้นผมขอสามได้ไหม ได้ข่าวเหนื่อยฮะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไปซ้อมที่ไหนมาวันนี้
เพิ่งมาจากกรุงเทพครับ
เพิ่งมาจากกรุงเทพโอ้ ไม่ผมเห็นเพิ่งเห็นรูปตอนล้างเต่าอยู่เลยอะ ล้างเต่าไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ จุ๊บจุ๊บ ได้เจอบัวขาวแล้วจะเจอบัวขาวแล้ว ของจริงครับตัวเป็นๆนะไม่ต้องแอป แค่คนเดียวด้วยเดิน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 มาตามเดินมาตาม โอ้ มีความสวยงามครับมีความสวยงาม ข้างหลังเป็นข้าวนะฮะเป็นข้าวเป็นทุ่งนา แต่ตรงเนี้ย <laughs> ผมไม่กล้าเดินเหยียบลงไปเลยไม่รู้ว่ามันจะบุ๋มลงไปไหมเพราะว่าน้ำหนักผมเยอะนะ ดีครับโอ้บัวขาวเดินเตะๆก็เดินเตะๆแต่เราก็โอเค วันนี้ได้ถ่ายรูปกับบัวขาวแล้วไม่เจอพี่โจนเจอบัวขาวก็ได้วะน่า เห็นไหมผมบอกแล้วผมนัดคนไว้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องเจอนะ ไม่อยากจะโม้ มาแอบดูข้างหลังอีก
นี่มาไม่เจอ
สวัสดีครับชื่ออะไรเราอ่ะ ฮะ ชื่ออะไรครับ ร้อนไหมลูก ร้อนไหม ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรเอ่ย